ธรรมะโลกุตระ ซึ่งเป็นธรรมะที่ ละสุข ละทุกข์ นะคะละสุขละทุกข์และเมื่อเราปฏิบัติเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ยึดศีล นะคะไปตามลำดับจุลศีลมหาศีลเข้าสู่โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและอรหันต์ เมื่อสิ่งนั้นเมื่อเราก้าวไปตรงจุดนั้นแล้วนะคะเราจะไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัย เราจะชัดเจนในคำว่าสัจจะนะคะสัจจะมีหนึ่งเดียวจะไม่มีสองเป็นอันขาดนะคะแต่สำคัญที่ว่าเราจะทำให้เกิดสภาวะนั้นได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรใดๆในโลกนี้ย่อมมีสองเสมอนะคะมีสองเสมออย่างเช่นเราเสนอแนวคิดอะไรให้เพื่อนนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำนะคะเราจะมีความขัดแย้งเสมอไม่ว่าเรื่องไหนใดๆทั้งสิ้นมนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันสองคนก็ขัดแย้งสองคนสามคนก็ขัดแย้งสามคน100คนก็ขัดแย้ง100คนเพราะคนแต่ละคนมีแนวคิดที่แตกต่างกันไปนะคะแต่สิ่งที่มันไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนั้นก็คือธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้า และเป็นสัจจะที่มีหนึ่งเดียวเป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวเท่านั้น เมื่อคุณปฏิบัติธรรมเข้าสู่โสดาบัน นะคะของโลกุตระแล้วคุณจะไม่มีข้อสงสัย นะคะแค่ นะคะ ลดสักกายทิฏฐิ ปฏิบัติศีลนะคะให้เป็นศิลปะ ศิลปตะปามาสออกจากจิตใจเราแล้วก็ไม่มีความสงสัยใดๆทั้งสิ้น นะคะไม่มีวิจิกิจฉาในจิตในใจเราสิ่งนี้นี่แหละค่ะ จะเป็นตัวทำให้เราเดินเราเกิดสภาวะที่จะทำให้เห็นรู้ว่าสัจจะนั้นมีหนึ่งเดียว แต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าสู่สภาวะของธรรมะโลกุตระซึ่งเป็นขององค์พระพุทธเจ้านั้น เราจะไม่มีทางทราบว่าสัจจะนั้นมีหนึ่งเดียว นะคะ เราจะต้องและปฏิบัติธรรมของ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูฐปณี นะคะจากช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูฐปณีจะมาคุยมาแลกมาเปลี่ยนกับพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะในช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือ Facebook ฐปณีบุราไกรและฐปณีบุญเฉลียว จากในช่อง Facebook หรือจากเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะค่ะวันนี้นะคะครูฐปณีจะมาแลกเปลี่ยนที่ครูฐปณีจะมาพูดวันนี้นะคะคือสัจจะมีหนึ่งเดียวค่ะ คำว่าสัจจะแปลว่าความจริงนะคะ สัจจะแปลว่าความจริง สัจจะในโลกนี้มีหนึ่งเดียวนะคะ จะไม่มีการขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ในเงื่อนไขที่ไม่มีการขัดแย้งนี้นะคะ ครูฐาปนีขออนุญาตนะคะว่าคำว่าสัจจะนั้นในโลกโลกิยะทั่วไปนี้นะคะ จะมีความขัดแย้งเสมอ ไม่ว่าจะพูดอะไร ก็จะเกิดเป็นธรรมะสองตลอดเวลานะคะ มีจริง ไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วก็จะมีการถกเถียงนะคะ มีการขัดแย้งนะคะ มีการแสดงเหตุผลตรรกะของคนแต่ละคนเสมอมา แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นสัจจะมีหนึ่งเดียว จะมีหนึ่งเดียวได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าสู่อรหันต์เท่านั้นนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่อรหันต์คุณจะไม่มีความสงสัย ไม่มีความเคลือบแคลง ไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นในธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ จะฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าได้โดยไม่มีการเคลือบแคลงสงสัยนะคะ แม้ว่าเราอาจปฏิบัติธรรมเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มปฏิบัตินะคะ ยึดศีล มีฉันทะเป็นมูล มีความยินดีนะคะ มีอินทรีย์พละที่จะก้าวเข้าสู่ธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้านะคะ ธรรมะทั่วไปที่เราฟังนะคะ ก็คือธรรมะโลกียะ คือของคนทั่วไป แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นี้เป็นธรรมะโลกุตระ ซึ่งเป็นธรรมะที่ละสุขละทุกข์นะคะ ละสุขละทุกข์ และเมื่อเราปฏิบัติเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ยึดศีลนะคะ ไปตามลำดับจุลศีลมหาศีล เข้าสู่โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์ เมื่อสิ่งนั้น เมื่อเราก้าวไปตรงจุดนั้นแล้วนะคะ เราจะไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัย เราจะชัดเจนในคำว่าสัจจะนะคะ สัจจะมีหนึ่งเดียว จะไม่มีสองเป็นอันขาดนะคะ แต่สำคัญที่ว่าเราจะทำให้เกิดสภาวะนั้นได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรใดๆในโลกนี้ ย่อมมีสองเสมอนะคะ มีสองเสมอ อย่างเช่นเราเสนอแนวคิดไปอย่างนี้นะคะ เสนอแนวคิดไปให้เพื่อนฟัง เราเสนอแนวคิดอะไรให้เพื่อนนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำนะคะ เราจะมีความขัดแย้งเสมอ ไม่ว่าเรื่องไหนใดๆทั้งสิ้น มนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกัน สองคนก็ขัดแย้งสองคน สามคนก็ขัดแย้งสามคน 100 คนก็ขัดแย้ง 100 คน เพราะคนแต่ละคนมีแนวคิดที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่สิ่งที่มันไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนั้นก็คือธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้า และเป็นสัจจะที่มีหนึ่งเดียว เป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวเท่านั้น คุณปฏิบัติธรรมเข้าสู่โสดาบัน นะคะเมื่อเข้าทางโลกุตระแล้วคุณจะไม่มีข้อสงสัย นะคะแค่ นะคะ ลดสักกายทิฏฐิ ปฏิบัติศีล นะคะไม่มีวิจิกิจฉาในจิตในใจเราสิ่งนี้นี่แหละค่ะจะเป็นตัวทำให้เราเดินเราเกิดสภาวะที่จะทำให้เห็นรู้ว่าสัจจะนั้นมีหนึ่งเดียว แต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าสู่สภาวะของธรรมะโลกุตระซึ่งเป็นขององค์พระพุทธเจ้านั้น เราจะไม่มีทางทราบว่าสัจจะนั้นมีหนึ่งเดียว นะคะ โลกุตระธรรมนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะจะค่อยๆลาดลุ่มนุ่มลึก ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นต่อจิตใจของเราไปเรื่อยๆเมื่อถึงอรหันต์เมื่อใดนะคะเราจะซาบซึ้งคำว่าสัจจะมีหนึ่งเดียวนะคะข้อสงสัยไม่มีนะคะไม่มีข้อสงสัยไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะดังนั้นนะคะมนุษย์ทุกคนถ้าตราบใดที่เรายังไม่ก้าวเข้าสู่โลกุตระเรายังอยู่ใน โลกียะอยู่เรายังเวียนว่ายตายเกิดเรายังไม่ระงับการเกิด นะคะ ในการดับกิเลสของเรา ความทุกข์ก็จะยังคงอยู่ และสัจจะในความเป็นมนุษย์ก็จะมีมากมายหลายร้อยตามแต่ที่ตัวเองตั้งแล้วก็สมมุติขึ้นมานะคะซึ่งดังนั้นนะคะเราจะทำอย่างไรถึงจะให้มีสัจจะมีหนึ่งเดียวตามสภาวะของพระพุทธเจ้าเราจะต้องปฏิบัติเข้าสู่โลกุตตรธรรมเท่านั้น ปฏิบัติธรรมให้ลดละความทุกข์ พี่น้องคะมนุษย์ทุกคนนะคะที่มีความคิดขัดแย้งมีหลายสัจจะนะคะก็เพราะเรามีความทุกข์ เกิดมาบนกองทุกข์ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เราเท่านั้นนะคะที่จะเอาความทุกข์นะทั้งหมดออกจากจิตจากใจเราได้ไม่มีใครช่วยเราค่ะมีเราเท่านั้นนะคะค่ะขอบคุณนะคะครูฐาปนีค่ะ